กกตชุดนี้กับชุดที่ติดคุก ขอหมาแก่ช่วยวิเคราะห์เชิงเปรียบเทียบให้หน่อยสิครับ ขอบพระคุณครับ
อืม เอางี้พูดกันสั้นๆนะ ในอดีตเคยมีกกตถูกดำเนินคดีอาญา
ใช่
แล้วก็ต้องติดคุกด้วย
เออใช่ เดี๋ยว
จำได้
ท่านปริญญาใช่ไหม
มี มีผู้หลักผู้ใหญ่หลายต่อหลายคนด้วยกัน
ข้าราชการระดับสูงกระทรวงมหาดไทยด้วย
หลายคนตำรวจด้วย
ใช่ ตำรวจด้วยโอ้โห
มีทั้งตำรวจ
คือเห็นแล้วเศร้าเนาะ
ผมจำชื่อไม่ได้พลตำรวจเอกวัฒนาเพิ่มลาภ
เออ ท่านภาษาพระราช
มีพลตำรวจเอกวัฒนาเพิ่มลาภก็เป็นอดีตนายตำรวจที่มีชื่อเสียง
อืม ใช่
เป็นที่นับหน้าถือตา
ใช่
ไปเป็นกกต.สุดท้ายจบอนาถในคุก
ติดคุก
ปริญญานาคชตรี
นี่ไงข้าราชการมหาดไทย
ถ้าจำไม่ผิด
ใช่ ท่านปริญญานาคชตรี
ก็อดีตพระผู้ใหญ่กระทรวงมหาดไทย
สายกระทรวงมหาดไทย
คนกราบไหว้ครึ่งค่อนประเทศไปเป็นกกต.แล้วก็จบอย่างน่าอนาถและใครอีกอะจำไม่ได้ละ
อืม
ก็ก็ประมาณชุดแต่สังเกตไหมครับ กกต.ถูกดำเนินคดีแล้วต้องติดคุกในจังหวะที่มีการเปลี่ยนขั้วอำนาจ
ใช่ พอดิบพอดี
ถ้าไม่เปลี่ยนขั้วอำนาจก็ไม่โดน
อืม
เมื่อมีการเปลี่ยนขั้วอำนาจ
เป็นจังหวะ เป็นจังหวะ
เมื่อมีการเปลี่ยนขั้วอำนาจและการเมืองตอนนั้นเขาเล่นกันแรงเล่นกันถึงตายเล่นกันถึงคุก
อืม เปลี่ยนไม้ อืม
จำได้ไหม
จำได้หนักมากอะ ต้องบอกเลยว่าแรง
ดังนั้นดังนั้นดังนั้นกลไกไหนองค์คาพยพไหนที่ต้องสงสัยว่า เอ่อ เอื้อทักษิณโดนหมด
อืม
และแรงและหนัก
เขาเรียกว่าเช็คบินเรียบ
เรียบ
เช็คบินเรียบ
มาถึงยุคนี้ถ้าสังคมมีความรู้สึกว่ากกต.ชุดนี้มันควรจะมีการเช็คบิน แม้ว่าไม่ต้องถึงขั้นติดคุกหรอกแค่เอาออกเถอะ
อืม
ใครเอาออก
อืม ใครมีอำนาจอ่ะ
ใครมีอำนาจเอาออก
ใครมีอำนาจอ่ะ
ใครมีอำนาจเอาออก
ก็คนนั้นแหละ
นั่นแหละ
อืม
เออ
เท่านั้นเอง
โอ๊ยปวดหัวไปฮะต่อ